uh, I was like we had to listen and uh, I tried like to plan how to emerge or uh, we the you know what else could be developed by simultaneity how I had to do this together.

เงือแห่งพระกรุณากลั่นออกมาด้วยรักแห่งมารดาไทยแม่หลวงของชาติผู้ประดับใจปวงชนทรงสอนให้รู้ถึงความอดทนและเมตตา แม่สร้างทางให้คนไทยเดินด้วยศรัทธาให้แผ่นดินงามด้วยพระรฤทยขอกราบทวาอะไรด้วยหัวใจพักดีร่ำลึกพระคุณนี้สุดจะผ่นแนะ ติดในใจลูกไทยทั่วลาขอจงสเสด็จสู่สวรรค์คาลด้วยเกียรติศรี นดินขอกราบถวา,ายอะไรด้วยหัวใจพักดีรำลึกพระคุณน,นี้สุดจะพันดนาแม่ยังอยู่ในฟ้าและใจทุกดวงส่องแสงสว่างบนพื้น And in time.